สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Parisa อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ ก็ส่วนตัวเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนได้ไปทำการส่องกล้อง เพราะเรารู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วมันเรื้อรังเป็นมาแล้วครึ่งปีฉันแบบ ไม่โอเคฉันไม่โอเคกับการที่ต้องไปฉีดยาตอนกลางคืน เพราะว่าอาการกำเริบสำหรับการส่องกล้องนะคะ ก็ เราไปที่ โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ซึ่งเราอยู่ไม่ไกลมากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แฟน search ให้นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายก็ รวมทั้งหมดนะคะ 16,800 บาทนะคะ ในวันที่ ส่องกล้องนะคะ แต่ว่าเราส่องเฉพาะ ตัว กระเพาะอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าส่องพวกลำไส้เพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ จะมีราคาสูงกว่านี้ แล้วก็ถ้าพบก้อนเนื้อเนี่ยก็จะ add ไปอีกนะคะ ก็คือราคาของที่เนี่ยจะอยู่ที่แก๊ป ประมาณ ถ้าสมมติเจอชิ้นเนื้ออะไรเงี้ยก็จะ ราคาประมาณ 16,000 ถึงประมาณ 50,000 นะคะสำหรับราคาอันนี้เผื่อคนที่อยากไปส่องนะคะอ่ะแล้ววิธีการเตรียมตัวก่อนไปส่องกล้องนะคะ ก็คือต้อง หยุดพยายามหยุดยา หยุดอาหาร น่าจะ 8 ชั่วโมงนะคะ หยุดน้ำหยุดอาหาร น่าจะ 8 ชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องส่องลำไส้เนี่ยก็จะต้องกินยาถ่ายด้วยนะคะ อันนี้เราได้ยินมานะคะของเราเนี่ยเราไปหาคุณหมอ ก่อนครั้งหนึ่งนะคะ ค่าใช้จ่ายประมาณพันต้นๆนะคะ แล้วก็ นัดอีกรอบนะคะ ก็ได้คิวประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นนะคะ ก็ใครรีบก็ไปคุยกับคุณหมอได้นะคะ คุณหมอเขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่าให้ออกกำลังกายปรับวิถีชีวิตนะคะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการจ่ายยา อาจจะด้วยเคสของเราในมุมมองของคุณหมอเนี่ย มันอาจจะ แบบไม่ได้หนักนะคะ เพราะว่าอาการของเราหนักๆก็คือ แสบหน้าอก แสบท้องอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับเรามันหนัก <laughs> มันแบบฉันไม่โอเคกับอาการแบบนี้นะคะ มากันต่อนะคะ ในวันส่องกล้องเนี่ย ทุกคนก็จะต้องโดนยาสลบก่อนนะคะ ซึ่ง ในตอนส่องกล้องนะคะ จะใช้เวลาประมาณเห็นคุณหมอบอกว่าประมาณ 10 นาที แต่ว่าเราก็แบบ นอนด้วยความนอนหลับเนาะ ก็คือสลบไป ก็คือตื่นมานะคะ ก็รู้สึกว่าแบบเจ็บคอ นิดนึงนะคะ แต่ว่าประมาณวันสองวันก็หายนะคะ แล้วก็อาการอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็ตื่นมา จากยาสลบก็ ไม่ได้ซึมอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า ใครที่โดนยาสลบนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทำอย่างอื่นนะคะ ต้อง พาคนอื่นมาช่วยขับรถให้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ของตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือตอนส่องถามว่าเจ็บไหมไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ตอนส่องเพราะว่าสลบอยู่ไม่รู้ตัวอะไรเลยนะจ๊ะรู้ตัวอีกทีตอนตื่นมานะคะ แล้วก็คุณพยาบาลเขาก็จะเอาน้ำโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยมาให้ดื่มนะคะ พอส่องเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะให้ ตัว detail นะคะ แบบว่าภาพอย่างนี้กลับมาบ้านนะคะ ก็คือมีการตรวจแบคทีเรียอะไรเงี้ยของเราก็ไม่มีนะคะ ของเราก็จะเป็นเหมือนแบบ หลอดอาหารอักเสบอะไรประมาณนี้นะคะ คือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันคือแบบหูรูดหรือเปล่านะคะ หลอด ก็คือมันบวมแทนที่มันจะต้อง ลงไปนะคะ มันบวมคุณหมอบอกนะคะ แล้วก็ อย่างอื่นในกระเพาะอาหารก็คือปกตินะคะ อันนี้ของเรานะคะ คือเอามาเปิดกันแบบนี้เลยจ้า อันนี้นะคะเขาก็จะ สิ่งที่หานะคะเผื่อคนหาข้อมูลอยู่ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกเอาจริงๆ esophagus ที่มันมีปัญหาแล้วก็อย่างอื่นคุณหมอบอกว่า normal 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 หมดเลย นะคะแต่ว่าก็หลังจากส่องกล้องก็ยังมีอาการอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ ยังคงต้องรักษาตัวเองต่อไปก็ค่อยๆ ปรับพฤติกรรมอะไรไป แล้วก็ตามหาหยูกยาที่มันถูกต้องกับเรานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มาหาข้อมูลส่องกล้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวง่ายๆนะคะ ว่าเฮ้ยเราผ่านอะไรบ้างต้องเจออะไรบ้างนะคะ ก็ค่อนข้าง simple นะคะ ก็ถ้าใครมีงานก็ลาทั้งวันไปเลยนะคะ แล้วก็มันจะใช้เวลาทั้งหมด ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็คือรวมไปนั่งรอนั่นนู่นนี่รอคิวนะคะ เพราะว่าคนส่องกล้องเยอะเลยนะคะ เพิ่งรู้ว่ามีเพื่อนที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารเยอะมากๆนะคะ ก็อันนี้ใครเป็นอยู่นะคะ โรคเกี่ยวกับ ทางเดินอาหารต่างๆกรดไหลย้อนต่างๆนะคะ แล้วก็เจอวิธีอะไรดีๆ อยากมาแชร์ก็แชร์ข้างล่างได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราว่าเป็นโรคที่คนเป็นเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ มันไม่มีใครอยากเป็นเลยจริง ๆ นะคะ เพราะมันทรมานแล้วมันเสียเงินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ May Parisa ขอลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ รีวิวหน้านะคะ หวังว่า จะได้มารีวิว beauty เหมือนเดิมแล้วนะคะ อยากกลับไปสุขภาพดีเหมือนเดิมแล้วนะคะพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย